ตัวด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือในเรื่องของไวรัส infection ส่วนอันที่ 2 ก็คือเรื่องของ systemic tumor เช่นคนไข้เนี่ยมี tumor ซ่อนอยู่นะคะ ภาวะของทั้งสองอันนี้อาจจะเป็นอันใดอันหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะ ผ่าน mechanism ที่เราเรียกว่า molecular mimicry หมายความว่ายังไง molecular mimicry หมายความว่าตัวแอนติเจนนั้นเนี่ยทำตัวเสมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเรา เช่นอาจจะเหมือนกับ บางส่วนของ CNS หรือว่าบางส่วนของ peripheral nerve นะคะ แล้วพอ แอนติเจนตัวนี้ถูก present ด้วย antigen presenting cell ให้กับ immune system ของเรา เช่นกันเอง
ดูอลังการมากเลย ครับ
B cell เมื่อพัฒนาไปเป็น plasma cell จะมีการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า synthetic antibody หรือว่า IgG เกิดขึ้น IgG ตัวนี้เองเนี่ยก็จะไปทำลายส่วนของแอนติเจนที่ละม้ายคล้ายคลึง
สถานีถ่ายทอด
แอนติเจนที่ทำตัวคล้ายกับส่วนของเราเองทำให้เกิดภาวะ auto
มันต้องอย่างนี้ออนไลน์
นะคะยกตัวอย่างโรค landmark ในกลุ่ม3กลุ่มนี้ก็คือแล้วเนี่ยคนไข้ก็มาด้วยอาการกับลักษณะ MRI ที่เหมือนกันไปหมดเลย แล้วเราแยกไม่ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วโรคนี้classify ได้หลายแบบ
ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่อาจารย์ปรินาให้เราดูทั้งซีรั่มนะทั้ง CSF profile นะเพื่อไปตรวจเป็น panel นะเพื่อดู แล้วช่วยในการวินิจฉัยโรคกลุ่มพวกนี้ นะครับแต่เดี๋ยวคง
มันดูน่าท้าทายมากเลย Good rehabilitation can improve football performance after injury, fact or fiction แต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดว่าอันไหนเป็น fact อันไหนเป็น fiction นะครับ จะมาพูดว่ากระบวนการการทำงานของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ ค่อนข้างจะเป็นศิลปะมากเลยนะครับ อย่าง protection อาจจะใช้พวก cast พวกป้องกันการเคลื่อนใช่ไหมครับ สมัยก่อน rest ก็ต้องพัก ไอซ์เนี่ยก็คือใช้ โคใช้น้ำแข็งประคบ compression ก็ใช้ผ้ายืดพัน elevation ก็ ให้ยกให้สูงเหนือระดับหัวใจเพื่อลดการบวมใช่ไหมครับทีเนี้ยทุกอย่างก็เลยมาโฟกัสที่ optimal loading.